สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ROV mania นะคะ หรือ ROV mania ของเรานี่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดจะมาสุ่มสกินใหม่ของ Ilumia นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยเนาะเดี๋ยวกดตรงนี้เลยนะคะนี่ ตรงที่แอดวงไว้อ่ะกดเข้าไปเลย หรือนะคะหรือจะออกมาก่อนแล้วก็กดตรงนี้นะคะเนี่ยตรงที่แอดเลื่อนดู cursor ตรงนี้นะคะเนี่ยจะเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่เราก็จะเจอกิจกรรมหลากหลายอย่างนะคะ แต่กิจกรรมของยูลูเมียนะคะก็คือ ตรงนี้นะคะ ตรงก้าวปองเนาะลองกดเลยนะคะ กดแล้วนะคะ วิธีเข้าก็จะเป็นเหมือนแบบวิธีแรกเลยนะคะ โอเคเขาจะมาหน้าตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยววิธีที่3นะคะ เรากลับไปก่อนนะคะ เข้าตรงร้านค้านะคะ เข้าตรงร้านค้าตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดเลย เราก็มาตรงคำว่าตกแต่งนะคะ ตกแต่งตรงนี้นะคะคำว่าตกแต่งแล้วก็กดตรงสกินนะคะ เราก็จะเจอตรงคำว่าสินค้าใหม่แล้วก็ อิลูเมียตรงนี้นะคะ รับได้ในกิจกรรมแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย อย่างนี้ ก็จะมาหน้าเดิมแบบ2วิธีแรกนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปทำแบบวิธีแรกนะคะ พร้อมดูหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยเนาะแอดจะเข้าแบบวิธีแรกนะ มานะคะ เราก็จะเจอหน้ากิจกรรมเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่า นี่เห็นไหมตรงนี้มีโอกาสได้รับสกินทันทีนะคะ ภารกิจนี้นะคะ เริ่มวันแรกนะคะ วันที่ 24 มีนาคมนะคะ ก็จะถึงวันที่6นะคะ ถึงวันที่ 6 เมษายน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูตรงเครื่องหมายคำถามตรงนี้นะคะ ก็จะมีวิธีเล่นนะคะ วิธีเล่นเขาบอกว่ากดปุ่มเล่นเพื่ออะไรคะ เพื่อลุ้นรับรางวัลในวงโคจรด้านในนะคะ ผู้เล่นจะไม่ได้รับรางวัลที่ได้รับไปแล้วนะคะมาดูกติกาบ้าง ระยะเวลากิจกรรมก็ตามที่แอดบอกนะคะ 24 มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ 6 เมษายนนะคะ กิจกรรมก็มีกติกาตามนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวทุกคนก็ดูมาเรื่อยๆนะคะ กติกาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ โอเค งั้นแอดจะกดสุ่มเลยละกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไปเลย ตอนนี้นะคะดูตอนนี้แอดมีกี่ปอง 3,724 ปองนะคะแอดจะเริ่มกดแล้วนะครั้งแรกเลยนะคะ เล่น1ครั้ง9ปอง กดเลยนะคะ ได้อะไรเนี่ย ได้ชิ้นส่วนรูนมานะคะ 5,000 ชิ้นส่วนรูน ครั้งต่อไป19ปองนะคะ ได้คัมภีร์ทั่วไปนะคะครั้งนี้29ปองมา ได้หินเลื่อนขั้นนะคะหินเลื่อนขั้นของนาคอสหรือเปล่าเนี่ย โอเคนาคอส ต่อไปเมื่อกี้นึกว่าจะได้ก้อนนี้ดวงดาวเมื่อกี้ตกใจหมด ต่อไป39ปองนะคะ ได้คัมภีร์ขั้นสูงมา5อันนะคะ ต่อไป49ปอง ได้เอฟเฟกต์วิ่งนะคะ โอเค โอเคต่อไปอีก ตื่นเต้นตื่นเต้น ครั้งนี้ก็ยัง19อยู่ ได้เพชรแดงนะคะ5029ปองดูสิ อ้าวทำไมมาได้คัมภีร์เดิมอีกเลยเนี่ย อ๋อต้องเล่นให้ครบตรงนั้นก่อน ชิ้นส่วนรูนจ้า ไปอีกค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งจะไปหยุดที่ตรงไหนเนี่ยขึ้นชั้นบนแล้ว เป็นลูกแก้วทองคำมา ข้างบนโอเคไป29ปอง เพชรแดงมาอีกแล้วจ้า ไป โอเคลูกแก้ว โอ้ my god จะได้ไหมเนี่ยโอ้ย เปลี่ยนชื่อเฉยเลย79ปองเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ โอเคได้ท่าวิ่งนะคะ ท่าวิ่งโอเคไปต่อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยได้คัมภีร์49ปองตอนนี้เหลือแค่ 3,168 ปองเอง โอเคได้ชิ้นส่วนรูนนะคะก็ถือว่ามาดีนะคะข้างบนใกล้ครบ หมดแล้วนะคะ รอบนี้99แล้วเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย โอเค โอ้โห กว่าจะได้นะคะ เอาสู้ต่ออีกรอบนึง โอ้โห ไป รอบนี้69โอเค อ่ะ99มาแล้วจ้า ได้หินเลื่อนขั้นบัตรไหมเนี่ย เพชรแดงเฉย โอเค อ่ะ ไป ยาวๆ ยาวไป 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 โอเค ได้หินเลื่อนขั้นบัตรมาจ้า ตอนนี้เหลือ 2,227 ปองนะคะ โอเค โอ้โห ให้เริ่มใหม่อีกรอบนึง จะเหมาแพงไหมเนี่ย โอเค อ่ะ 99 ปองดูสิ อ่ะ เหมือนเช่นเคยปะเนี่ย จะได้เหมายกแผงเหมือนเช่นเคยไหมเนี่ย เหลือ 1,452 ตอนนี้เหลือ เนี่ยนี่ก็159 ปองเนี่ย รอบนี้นะคะ ได้ไหม ได้ไหม สาธุ ได้ ได้ ไม่อยากเหมาแผงแล้ว ฉันว่าต้องเหมาแล้วแหละ อัน 1,293 ปองแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือ 1,293 ปอง ไป ไปให้สุด โอเค สรุปแกให้ฉันเหมาอีกแล้ว โอ้โห ในที่สุดนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ROV Mania นะคะ ได้รับสกิน Ilumia นะคะ โอเคมา เดี๋ยวไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย กดเพื่อตอบรับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันนะคะ ไปดูของรางวัลกันนะคะ ของจดหมายตรงนี้เลย นี่ก็จะอยู่ในระบบ โอ้โห เยอะแยะแต่แปะขายขวดไปหมด ตอนนี้นะคะ ในช่องระบบของแอดมี 31 อย่างนะคะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะกดรับทั้งหมดไปเลยนะ เดี๋ยวเพิ่งดูก่อน นี่ รางวัลที่ได้มาเมื่อกี้ก็จะอยู่ในนี้แทบทั้งสิ้นนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแอดก็จะกดรับทั้งหมดนะ แต่ว่าแอดขอไปดู ไฮไลท์ skin ก่อนนะคะว่า สวยแค่ไหนนะคะนี่ ของที่ได้มาเมื่อกี้นะคะ เราไปดู ตรงนี้ก่อน กดรับเลย
The skies only shimmer
ก็อลังการงานสร้างนะ คะก็
for me.
ตื่นเต้นนะคะก็นึกว่าตอนแรกนะคะก็นึกว่าจะไม่ได้เหมานะคะไม่ได้เหมายกแผงขนาดนั้นนะคะ โอเค ก็สวยงามนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวกลับไปก่อน โอเคแตะเพื่อไปต่อ ได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะคะ กรอบโปรไฟล์นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะรับของรางวัลทั้งหมดเลยนะคะ ก็ได้ skin ของอลิสมาด้วยนะคะ เป็นอลิส Little Maiden นะคะ วันอลิสนะคะ นอกจากอลิสแล้วนะคะเราก็ได้ของ คีร่านะคะของคี
เป็นหญิงที่น่ารักเนาะว่าไหม
ร่านะคะ ก็จะเป็น skin heroic นะคะ นี่คือของรางวัลทั้งหมดที่แอดได้มานะคะ บัตรเปลี่ยนชื่อเอยหินเลื่อนขั้นหิน เลื่อนขั้นนาคลอสนะคะแล้วก็ butterfly ลูกแก้วทองคำนะคะคัมภีร์ทั่วไปคัมภีร์ขั้นสูงแล้วก็ มีอะไรกล่องชิ้นส่วนรวมนะคะกล่องท่าเต้นอิลูเมียนะคะแล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งจอม ปีศาจนะคะกดเพื่อไปต่อเลยนะคะ กดยืนยันนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาทดสอบ skin นะคะเดี๋ยวเราจะ วาร์ปไปตรง ที่แอดทดลองสนะคะเดี๋ยวแอดจะ วาร์ปไปตรงทดลอง skin เลยนะคะ
ปรารถนาพลังของข้างั้นหรือ The skies only shimmer for me.
สวยงามมากจึ้งมาก โมเดลสวยมาก นะคะนี่ก็เป็นภาพโปรไฟล์ นะคะ skill หนึ่งนะคะ ดู skill หนึ่งดีๆนะคะ โอ้โห มีความเปลี่ยนสีนะคะ skill อันนี้ตีธรรมดานะคะ แค่ตีธรรมดาก็แบบปังปุริเย่แล้วอะ ดูสิคะ โอ้โห สวยแบบตะโกนแบบสวย นะคะ ตะโกนแบบเสียงหลงเลยนะคะ สวยมากค่ะ ดู skill หนึ่งนะคะ skill หนึ่งนะคะ skill หนึ่ง skill หนึ่ง เดี๋ยวเรา มาดูแบบ
Individuals are never convinced of the inevitability of fate, which is ironically self-proving.
skill หนึ่งแล้วมี ก็มี skill ยก skill สวย นะคะ เดี๋ยวมาลอง skill สองบ้างนะคะ โอ้โหสะบัด
The abyss is just underneath.
แล้วมีความทางช้างเผือกนะคะ Milky Way นะคะ ปัดออก
Brilliance.
skill ปัดเลย
The abyss is just underneath.
ยก ปัด
Brilliance.
ยก มาดู ulti บ้างนะคะ
Shine on these insignificant lives.
โอ้ ปัดยก
The abyss is just underneath.
First blood!
Just an end.
มาดู skill หนึ่งนะคะ
All civilizations will end the same way.
skill หนึ่ง สวยมาก โยน ยกนะคะ โยน ยกนะคะ ยก โยน skill หนึ่ง โยน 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 ยก แล้วก็ skill สอง
Brilliance.
skill สองสวยงามมาก
Brilliance.
มีความ ตรงมือมีกาแล็กซี่นะคะ มีความอวกาศที่มือด้วย skill สองไปแล้ว มาดู ulti บ้างนะคะ ดาวเสาร์ไปแล้วหนึ่ง โลกค่ะโลก ดาวเสาร์โลกแล้ว ดาวพฤหัสพูดผิดนะคะ ดาวอังคารก็ไปแล้วนะคะ ดาว เมื่อกี้ดาวอะไรอะดาวพลูโตหรือว่า ดาวยูเรนัสอะ
You have defeated an enemy!
โอเคก็สวยงามประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอมโบบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอมโบนะคะ
The boundless galaxy contains infinite beauty. The abyss
โดนหนึ่งยก
is just unshine on these insignificant lies.
ไป
The shine on these insignificant lies.
อันนี้แบบไม่มีคูลดาวน์นะคะ มาเลยจ้า
Cosmic dust. Cosmic dust. Cosmic dust.
Onslaught.
The abyss. Cosmic dust. Do not resist. Sink with it.
ก็จะประมาณนี้นะคะ เราลองดูตรงนี้ก่อน หนึ่งไป
Brilliant.
อัน นี้ก็รัวเกิน
Insignificant lies.
Dominating.
<laughs> เดี๋ยวแอดจะลองแบบ เอาแบบมีคูลดาวน์เนาะ เพราะความจริงแล้วนะคะ เราก็ เล่นแบบเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้อะ
Love remains the ultimate enigma.
ดูคอมโบจริงๆกันนะคะ
The abyss is just shine on these insignificant lies. Brilliant. The abyss is just underneath. Brilliant.
The abyss is just underneath.
Legendary!
ก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูท่าวาร์ปก่อนนะคะ
Things decay, but I stay the same.
ท่าวาร์ปคือสวยมากอลังการเวอร์วัง มีความอวกาศนะคะมีความอวกาศแล้วก็แบบ ดวงดาวรายล้อมนะคะ มาดูตอนตาย
Brilliant cosmic do not try to uncover the truth about yourself.
Shut down!
มาดูตอนตายบ้างนะคะ
Things decay. The abyss is just underneath.
You have been defeated.
Things decay, but I shine on these insignificant lives. Brilliant.
You have defeated an enemy.
Things decay, but I stay the same. Individuals are never convinced of the inevitability of fate, which is ironically self-proven. The abyss is just underneath cosmic dust. The abyss is just underneath. Brilliant. The abyss is just underneath.
You have defeated an enemy.
Things decay, but I stay the same.
Victory!
ก็จะประมาณนี้นะคะ แอดก็หมดไปประมาณ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แอดหมดไปประมาณ 2,929 ปองนะคะ คือเลขก็สวยงามนะคะ โอเคนะคะสำหรับแอดนะคะ ก็หมดไป 2,929 ปองนะคะ ก็หมดการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะทำคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนเลยนะคะ โอเค แอดต้องขอลาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ